ขอย้ำราคากันอีกทีนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียงแค่ สามหมื่น มาค่ะ วันนี้จะพาไปดูรถที่ราคา สี่สามเก้า นะคะ เราไม่ขาย เราขาย สามเก้าเก้า คันนี้เลยค่ะ MG ห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ตัวนี้รุ่นท็อปสุดนะ มีซันรูฟด้วย สีแดงได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี Daylight นะ แล้วก็มี fog lamp เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน คันนี้แถมสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ ออกป้ายแดงนี่ต้องแบบว่าจ่ายเพิ่มนะ มาดูภายในกันค่ะ ภายในตัวนี้นะคะ ดีไซน์สปอร์ต แล้วก็เรียบหรูมากๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะดำตัดกับสีแดงนะคะ ดูสปอร์ตมาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control ให้นะ ตัวนี้ที่สำคัญไมล์น้อยมาก ไมล์เพียงแค่ สามพัน โลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้ไปเหมือนออกป้ายแดงมาใหม่ๆเลยนะคะ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึงครึ่งได้ไปใช้นะคะ คุ้มสุดๆเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็คือกว้างมากนะคะ สเปซในการนั่งนะคะ ก็คือจะนั่งสบายไม่อึดอัดนะคะ มีแอร์หลังให้ มี ยู เอส บี ให้ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ขอย้ำนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เราขายที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดลงมาจากป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ คันนี้ได้สภาพใหม่มาก อยากให้เข้ามาดูที่ร้านนะคะ ร้านอยู่ระหว่างอ่อนนุช หกเจ็ดทับหนึ่ง กับ หกเจ็ดทับสอง นะคะ ปักหมุดมาได้นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หกเก้าสี่ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือว่าจะทักไลน์แอดมาได้ที่ แอท เค เอส Speed นะคะ มีแอดข้างหน้านะคะ ฝากได้ค่ะ